สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกๆคน วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูให้ใบงานไปเรียนเรื่อง School Supplies นะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาทบทวนกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย โอ้โห พร้อมมาก ดีใจไหมคะ มาเจอคุณครูวันนี้ อย่าเพิ่งถอนหายใจนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมมาเล่นด้วยกันนะ พร้อมหรือยัง พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ไปค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เกมของพี่ๆป .หนึ่ง นะ ก็คือการจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้ถูกต้อง วันนี้เราจะมาเปิดแผ่นป้ายกันนะคะ ให้เราหาแผ่นป้ายให้มันคู่กันให้ได้นะคะ เล่นยังไง มาเริ่มกันเลย พร้อมไหมคะ Are you ready? Are you ready? Yes, let's go. เอามาค่ะ เลือกแผ่นป้ายเลยนะคะเด็กๆ ว่าเราจะเอาแผ่นป้ายไหนดี แผ่นป้ายไหนคะ แผ่นป้ายที่ อ่า ชอบเลขสามใช่ไหม ชอบเลขสามอ่า แผ่นป้ายที่สามบนสุด อ่า แผ่นป้ายที่สามบนสุด โอเค มาเปิดกัน
Pen.
อ่า ออกเสียงว่าอะไรคะเมื่อกี้ pen pen แปลว่าอะไรคะ จำได้ไหม แปลว่า ปากกา เอ๊ะ ปากกาสะกดยังไงนะ pen เราต้องหาคำอ่านนะคะ หาคำว่า pen ให้เจอ อ่ะ เด็กๆ เลือกค่ะ เลือก เลือกเลยว่าน่าจะเป็นรูปไหนดี รูปไหนคะ ลองเดา อ้าว แผ่นป้ายไหนดี แผ่นป้ายไหนเอ่ย แผ่นป้ายไหนเอ่ย อ่า ได้ยินกระซิบมานะคะว่าเป็นแผ่นป้ายที่สามหน้าสุดนะคะ เราชอบเลขสามนะคะ สามหน้าสุดนะคะ เปิดเลยค่ะ
Sharpener.
โอ้โอ เมื่อกี้เป็น sharpener เด็กๆจำนะคะ sharpener แปลว่าอะไรจำได้ไหม Sharpener ดูในใบงานนะคะ อะไรที่ไว้เหลาดินสอ อะไรไว้เหลาดินสอคะ คิดสิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า sharpener คือกบเหลานั่นเอง จำไว้นะ จำไว้นะ ภาพที่สามตรงนี้เป็นกบเหลานะคะ เรายังหาคู่มันไม่เจอเลยไม่เป็นไร แต่เราได้สองคำแล้วนะ ตรงนี้ sharpener ตรงนี้ pen เนาะ อ้าว เอาใหม่ เอาใหม่ เปิดป้ายใหม่ เอาป้ายไหนดี ป้ายไหนคะ หาครูเริ่มกลางละ ป้ายไหน เอาใกล้ๆค่ะคุณครูขาหนูอยากรู้ไอ้ใกล้ๆตรงนี้เลย อ่ะ มาเปิดกัน แผ่นนี้เป็นอะไร มาดูกัน
Pencil.
<gasps> pencil โอ้ เป็นคำ เป็นคำศัพท์มาเราต้องหารูปภาพนะคะ pencil pencil เด็กๆรู้ไหม pencil คืออะไร นี่ อะไรเอ่ย อะไรคะ ดิน ดินสอค่ะ ดินสอนะคะ เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ หาภาพ pencil ค่ะ รูปไหนดีคะ รูปไหนดีเอ่ย รูปไหนดีคะ อ่า มีคนบอกว่าอยากได้รูปที่หนึ่ง แผ่นหนึ่งเลยค่ะครู หนูชอบเลขหนึ่ง มาเปิดเลยค่ะ แผ่นที่หนึ่ง
Pencil.
โอ้ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ pencil pencil แม้ได้แล้วนะคะ รูปที่หนึ่ง ได้รูปดินสอแล้วก็คำศัพท์ pencil นะคะ มาสะกดคำว่า pencil ด้วยกันป หนึ่ง มาทบทวนตัวอักษรกันไปด้วยเลยนะคะ อ้าว ตัวอักษรมี pencil สะกดด้วยตัวอะไรบ้าง พร้อมกัน พร้อมครูเลยนะคะ P E N C I L pencil เยี่ยมค่ะ ได้แล้วหนึ่งคะแนน ได้แล้วหนึ่งคะแนน ลงคะแนนไว้ก่อนเลย ได้แล้วหนึ่งคะแนนนะคะ ภารกิจเราคือต้องหาคู่มันให้เจอทุกคำนะคะ เด็กๆ อ้าว ตรงนี้นะ ตรงนี้จำได้ไหม ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้เราเปิดไปแล้วนะ มันคือ sharpener ครูแอบบอกนะคะ sharpener อ่ะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เรารู้แล้ว เราไม่เปิดนะคะ มา เอาแผ่นป้ายไหนดี ติงติงติง อันไหนดีคะ ครูครับ เมื่อกี้เลขหนึ่ง ตอนนี้ผมอยากได้รูปสุดท้ายครับครู จัดไปค่ะ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า รูปสุดท้าย ตรงนี้เลย แผ่นสุดท้ายนะคะ เปิดแล้วนะหนึ่งสอง
Eraser.
<gasps> Eraser ดูรูป ดูรูป eraser คืออะไรคะเด็กๆดูรูป นี่ รูปอะไรคะ ครูไม่มี ครูไม่ได้ถือมา อ่ะ อันนี้ สีขาวๆนี่ eraser ยางอะไร ยางอะไรคะ ยางลบ อ่า eraser จำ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 ต้องหา eraser ให้เจอ ต้องหา eraser ให้เจอ มา อ้าว มาค่ะ รูปนี้ รูปไหนดี รูปไหนดี ครูอยากให้เด็กๆช่วย เอารูปไหนคะ ครูครับ ผมอยากได้รูปนี้ อ่า มา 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 รูปสุดท้ายกับรูปสุดท้ายอาจจะเป็นคู่กันก็ได้ ใครจะไปรู้ ลอง เปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง
Book.
โอ้ book book ได้ยินชัดนะคะ book book คืออะไร book คืออะไร เวลานักเรียนไปโรงเรียนนักเรียนอ่านอะไรคะ นักเรียนต้องอ่านหนังสือ book คือหนังสือเมื่อกี้เห็นแวบๆเปิดดูนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร หาต่อค่ะ เอารูปไหนดี รูปไหนดีคะ รูปไหนดีเอ่ย อ้าว ตรงกลางบ้าง อยากเจาะตรงกลางบ้าง อยากเจาะตรงกลางบ้าง อ่ะ เอาแผ่นป้ายนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง
Paper.
paper paper ดูรูปค่ะเด็กๆ paper มันคือ มองออกไหม กระ กระดาษ มันคือกระดาษ หาคำว่า paper เอาละ เอาละ คะแนนที่สองมาแน่ คะแนนที่สองมาแน่ อ้าว paper อยู่ตรงไหน คู่มันจะอยู่ตรงไหนดีคะ เดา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  ครูแอบบอกตรงนี้ eraser ตรงนี้ book เราไม่เปิดแล้วนะ ตรงนี้ sharpener ไม่ใช่ อ่ะ แผ่นไหนดีคะ แผ่นไหนดีเอ่ย อ้าว มา ลองใกล้ๆเลย ลองใกล้ๆ อ่า เผื่อ เผื่อมันหลอกเราใช่ไหม มาดูแผ่นใกล้ๆกันเลย ไปเลยค่ะ
Book.
book ทุกคน ทุกคนเห็นไหม มันคือคำว่า book book แปลว่าอะไรเมื่อกี้ ครูสอนไปแล้ว เมื่อกี้แล้วเราเปิดไปแล้วด้วย ใครจำได้ book เป็นอะไรที่เราต้องอ่าน มันคือหนัง มันคือหนัง หนังสือ อ้าว มาดูซิ หนังสืออยู่ตรงไหนเมื่อกี้ ใครจำได้ ดึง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 จึดึง แอบบอกนะ ครูแอบบอกนะคะ อยู่ตรงนี้ไงที่เราเปิดไปแล้ว อ่ะ มา ครูจำผิดหรือเปล่า มาดูซิ เปิดเลยนะคะ พร้อม ใครจำได้เหมือนครู ลุ้น หนึ่ง สอง
Book.
เย้ ได้แล้ว book ทีนี้เมื่อกี้เราเปิดตรงไหนเอ่ย จำได้ไหมคะ เปิดตรงไหน นี่ อันนี้ไหม ครูว่าอันนี้แหละ มาลุ้นกัน พร้อม หนึ่ง one two three
Book.
เย้ สองแต้มมา สองแต้มมา ลงแต้มไว้ก่อน เย้ อู้ เราจะ ตอนนี้เราจะเห็นเป็นบ้านแล้วนะคะ เป็นรูปบ้านนะ อ่ะ มา มาต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้ book มาแล้ว แผ่นป้ายไหนต่อ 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 อ้าว อ้าว ชอบ ครูคะอยากดูพระอาทิตย์ค่ะ อยากดูพระอาทิตย์ ก็เปิดสิคะ พระอาทิตย์ เราเปิดแล้วไม่ใช่หรอ ใช่ไหม ตรงเนี้ย เออ นะ อยากเปิดอีก จำได้ไหมตรงนี้เราเปิดไปแล้ว เด็กๆจำไม่ได้ จริงอะ เปิดไปแล้วนะ อยากเปิดอีกรอบ อ่ะ จัดให้มา ใครจำได้มันคือรูปอะไร จำได้ไหมคะ มา
Pen.
รูปแรกเลยที่เราเปิดไป pen ปากกา เอาละ เราต้องหาคำว่าปากกา มา อันไหนดี ออกข้างบ้างดีไหม ไปข้างๆดีกว่า อ้าว ไปดูใต้ก้อนเมฆกัน ไป รูปนี้ ไปดูใต้ก้อนเมฆกันดีกว่า พร้อม หนึ่ง สอง
Sharpener.
โอ้โอ้ sharpener sharpener แปลว่าอะไรคะ ไว้เหลาดินสอ sharpener แปลว่าอะไรคะ ไว้เหลาดินสอ กบเหลาดินสอไง เราเปิดไปแล้ว ใครจำได้ อ่ะ ใครจำได้ ใครจำได้ อยู่ตรง